แล้วโซนป่าพี่ได้เหมือนเดิมใช่ปะ
โซนป่าได้เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราจะ คนที่ไปปล้นโดนเกาะเนี่ย ถ้ามึงเจอล่าสัตว์อ่ะมึงเช็คบัตรก่อน เพราะว่ากูกันพวกที่มันแบบอยู่ดีก็แบบแต่งตัวเหมือนอะไรเงี้ย
เออมาเนียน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 
มึงเช็คบัตรก่อน
พี่บางสวัสดีครับ
ครับ
พี่บางครับเคิร์ดฝากไอ้ทองให้ไปเฉินหน่อยได้ไหมครับ
ทองเหรอน้ำหนักในตัวพี่เต็มว่ะ
ไม่ไม่ผมทำเป็นกล่องมาพี่มันไม่มีน้ำหนัก
อ๋อโอเคโอเคเลขห้าหกหนึ่งครับ
พี่ครับเรียกอะไรนะพี่
ห้าหกหนึ่ง
ครับ
โอเคครับแล้วพี่บอกให้ ไอ้ที่นี่ชอบไปเฉินแน่เลย รุ่นจีเด็ดลำโพงไหมรุ่นรุ่นไหนวะ อยากฟังเพลง เอ็น ที อาร์ เหรอได้ได้
คิดถึงผมเปล่าผมกลับมาแล้วด้วยจอนอ่ะ
ไม่เจอผมโคตรนานเลยไปอาทิตย์อะไอจอน ไอสัตว์
แล้วไม่เจอไปอาทิตย์เลยเหรอ
ไม่เจอไปอาทิตย์อะไอเหี้ย
เฮ้ยคิดถึงไหม แล้วผมกลับมาพร้อมกับปืนแค่น่ะ
เอ้ย
แม่งโดนเราไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูทำ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้บังไปรับสัมปทานก่อน
นิดนึงมันมันมันมึงก็ต้องรู้ว่ามันเป็นแพทมีดแล้วอ่ะใช่ปะล่ะ
ผมเข้าใจ
มันจะได้เราเราจะได้
รับสัมปทานตกปลานะเว้ยไม่งั้นเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย
ไม่ฟังฟังก่อนดิ
อ่ะ
คือมันมีฮิโรชิ ประมาณสิบคน
อ่ะ
มาขอให้เราไม่ปล้นเขา
อ่ะ
เขาไม่ตกปลา
อ่ะ
เขาจะใส่ชุดเป็นแบบวันให้แล้วถ่ายรูปให้เราแต่ถ้า เขาโดนปล้นเราต้องไปช่วยเขา แบบตามตามเก็บงานให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยถ้าหาเจอนะ แกงเขาจะล่าแต่ยิงแต่ล่าสัตว์ไม่ไม่ตกปลา
อ๋อโอเคถ้าล่าสัตว์เดียวผมก็โอเคผมไม่ค่อยเข้าที่ล่าสัตว์อยู่แล้ว
ให้วันละแสน วันละแสนสิบคนตอนนี้แต่ถ้าคนมาเพิ่มเราเขาต้องจ่ายให้เราเพิ่มคนละหมื่น
โอเค
ตกแล้วอาทิตย์ใช่ต่อวันอาทิตย์ตกแล้วอาทิตย์
ว่าเขาหาได้
เราจะได้ประมาณใช่
มากกว่านั้นอยู่แล้วแหละ
เออล่าสัตว์คนต่อคนแม่งมากกว่า
ใช่แต่เราอ่ะเราไม่ได้มองว่าเขาจะได้หาที่เป็นแสนหรือล้านอะไรเข้าใจปะ
เราจะ
แต่เราอ่ะอยู่เฉยๆได้เงินจากเขา
เข้าใจ
แล้ว
เราก็ไปทำปลาเหมือนเดิม
แล้วพี่จะเก็บเงินส่วนของไอ้เนี่ยไว้ต่างหากแล้วให้ให้ให้ไอ้เฉินอีกต่างหากไอ้ที่คุยกันมันไว้อ่ะ แล้วเดี๋ยวพอได้ถึงถึงไหนปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งกัน
โอเค
ผมจองแล้วนะ
ไม่ต้องแบ่งหรอกอาอาจจะจ่ายเงินแก๊งให้ อาจจะจ่ายเงินแก๊งให้แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆพวกมึงก็เก็บเงินของส่วนตัวไป
อันนี้หมายถึงไงพี่
ง่ายกว่า
ไอ้เงินแสนหนึ่งอะนะ
ใช่
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะเฉลี่ยทุกอาทิตย์แล้วอาจจะให้เฉินอะไอ้แก๊งอาทิตย์ละแสนเพราะว่ามันขอไว้ล่าสุดที่ไปไปห้าหมื่นเราเราปล้นได้ประมาณสามหมื่น
อ่าฮะ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ส่งรายชื่อ
ครับ
แล้วโซนปลาพี่ได้เหมือนเดิมใช่ปะ
ส่วนปลาได้เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราจะคนที่ไปปล้นโดนเกาะเนี่ยถ้ามึงเจอล่าสัตว์อะมึงเช็คบัตรก่อนเพราะว่ากูกันพวกที่มันแบบอยู่ดีก็แบบแต่งตัวเหมือนอะไรเงี้ย
อ่ามาเนียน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 
มึงเช็คบัตรก่อนตามรายชื่อ
ที่คือไอการที่เราเช็คบัตรเนี่ยมันจะหนีตั้งแต่เช็คบัตรเว้ย
ถ้าหนีก็แทงเลย
อย่าลืมว่าถ้าเกิดมันเป็นคนที่จ่ายมันก็จะไม่หนีอยู่แล้ว
ไม่คือเราต้องบอกเขาก่อนว่าถ้าถ้าเราอ่ะถ้าเป็นโจรอื่นอ่ะมันจะเข้าไปมันจะเข้าไปแทงเลยแต่ถ้าพูดถามเช็คบัตรอ่ะนั่นคือพวกเรา
คือพวกเราอ่าครับพี่
โอเคตามนั้น
แล้วสรุปเออเงินแบ่งยังไงครับพี่ขออีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจ่ายก่อนเดี๋ยวเรื่องเงินไว้ง่ายๆคุยกัน
เขาจ่ายมาแล้วพี่เขาจ่ายมาแล้วแสนหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ไปอาทิตย์เลยน้อง
ได้ครับ
เรื่องเงินง่ายพี่บางเคลียร์ไปเลยได้มั้งง่ายดีแต่ว่าให้พี่บางเก็บ
ไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวเราเก็บอ่ะเราเอาเจ็ดคนป่ะตกแล้วถ้าให้ไอ้เฉินวันละแสนแล้วจะได้มีเงินประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งหกแสนมันเรียกเงินจ่ายเงินแก๊งเท่าไหร่แล้วก็จ่ายไปให้หมดเลยเงินแก๊งอ่ะถ้ากลับเราก็ไม่ต้องเสียเงินตรงนี้
อ่าฮะ
ง่ายกว่าไหมแล้วก็มุ่งก็ไปหาเงินทางอื่นเอากันหรือว่ายังไงหรือจะ
ก็ดีครับพี่ก็ดีครับ
หรือว่าจะ
แล้วก็เราจะไปปล้นไปอะไรเราก็ไม่ต้องมาห่วงเงินแก๊งกันแล้วไง
ใช่
วันไหนบางคนอยากพักบางคนอยากอะไร
เยอะอยู่
ก็ปล้น
ใช่
เอาเอาเอาเก็บของกันไปเลยอ่ะ
คือพี่จะเอาเงินให้แก๊งอาทิตย์ละเท่าไหร่ครับพี่
พี่คิดว่าประมาณแสนหนึ่งกำลังดีนะ
แสนหนึ่งถูกไหมครับแล้วเงินแก๊งจะจ่ายให้ใครบ้างครับพี่
ก็เนี่ยเรามีเนี่ยสี่คน
ผมจะ จะได้คิดถูกครับ
สี่คนตรงนี้แล้วเดี๋ยวดูว่าใครจะเพิ่มบ้างอาจจะมีเซล่าห้ามันก็เหลือประมาณแสนหนึ่ง
ห้าคนตกคนละสองหมื่นต่อวัน
ตีหกไอตีเอ้ยไอตีไม่ต้องปะ
ไอตีตีมีคนจ่ายก็ห้าคนพี่ถ้าห้าคนก็ห้าคนเฉลี่ยตกวันละสองหมื่นอาทิตย์ก็จะเหลือได้ใช้อ่ะคนละสี่หมื่นต่ออาทิตย์ถ้าจะให้จ่ายคนจ่ายให้คนละแสนใช่ไหม
อ๋อบางอยู่ไหมครับมาซื้อโทรศัพท์
ครับ
เนี่ยบาง
แล้วครับ
กระเป๋าหกสามแปดครับ
ที่คุยในข้อความใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
กระเป๋าห้าหกหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ยี่สิบนาทีมันจุดสิบอะไอทูว่ามันนะ
โอเคโอเค
อ๋อมีไซมิดอีกคนนึงนี่หว่า
มิดเหรอ
ใช่งั้นเอาอย่างงี้ง่ายๆเว้ย
เมื่อส่วนมากมิดมันไปขายยามากกว่าเปล่า
ไอ้นี่มันขายยากับจกปูน
ปล้นเหมือนกันแต่เราต้องถามมันก่อนว่ามันจะเอายังไง
คือเอาคนที่ว่าแบบว่าหางหาเงินจากทางเดียวก่อนดีกว่าครับพี่บังในความคิดผมนะเอาแบบว่าคนที่แบบปล้นจริงๆอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยผมเก็บแล้วเดี๋ยวพี่เอารายชื่อมาผมเป็นคนจ่ายเงิน เก็บเงินจ่ายให้เลย ว่าจะมีใครบ้างแล้วก็จะมีแค่นั้น จะได้ไม่ต้องมั่วซั่ว แล้วส่วนเราไปปล้นอะไรก็เก็บเป็นของตัวเองไปเลย จะได้ไม่ต้องมาหนัก วันไหนใครอยากพักอะไรก็จะง่ายด้วยครับพี่
เออเพราะว่าเราก็มีเงินจ่ายแล้วอะแน่นอนเรา
ใช่ครับก็คือมีเงินมีเงินนะจ่ายแน่นอนผมจัดการให้ได้เลย
จ่ายแน่
พี่เอารายชื่อมาว่าจะให้จ่ายให้ใครบ้าง แล้วก็ถึงเวลาผมจัดการให้เรื่องเงินแก๊ง
แต่เดี๋ยว
ส่วนเวลาเวลาไปปล้นก็ไปด้วยกัน
อ้ ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายแล้วนานถึงนานแค่ไหน
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้ไปก่อนไหมพี่ เพราะเนี่ยเขาจ่ายมาแล้วครับแสนหนึ่ง
เออเก็บไปเรื่อยๆไม่ได้รีบหรอกเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บไว้เรื่อยๆก็เท่ากับเราจะได้อาทิตย์ละเจ็ดแสน
เยอะนะมึง
อาทิตย์ละเจ็ด
ไอ้เหี้ย
อาทิตย์ละเจ็ดแสนจากเงินตรงนี้
แค่ สิบคนนะเจ็ดแสนเนี่ยแค่สิบคนเฮียนี่
ใช่ใช่ใช่คือตอนนี้เขาจ่ายมาแล้ว
ร้อยร้อยคนอะสมมติจะตีไปร้อยคน
ซึ่งเรื่องเวลาหรืออะไรหรือว่าเวลาไปคุมหรืออะไรผมไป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 ดูได้อยู่
คิดเลยอะร้อยคนอะ
แล้วก็เวลาไปปล้นอ่ะ ก็เดี๋ยวจะสมมติว่าจอนไปกับผมอะไรเงี้ยก็ไปด้วยกันนี่แหละไปปล้นแล้วก็
เอ อคุยเรื่องเวลาเขาด้วยนะเรื่องนาจรคือเขาจะเริ่ม
ก็เงินเป็นของตัวเอง ทุกบ่ายสามนะ
ทุกบ่ายสาม
คือผมพิมพ์
จบ
เฮ้ยพี่บังขอโทรศัพท์เครื่อง
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวเขาเขาจะมา
เหี้ยเอาไป
ไอ้จะมาล่าสัตว์กันช่วงบ่ายหลังไอ้ช่วงบ่ายสามเหรอ
ใช่กระเป๋าอะไรจอน
ผมเลขหกหกศูนย์แปดผมหกศูนย์แปด
ไม่คือเราจะเริ่มเราจะเริ่มไปปล้นเขาหลังบ่ายสามก่อนบ่ายสามเพราะว่าแต่ก่อนหน้านั้นเขาต้องดูแลตัวเอง
เขาคุยเขาคุยกับพี่เซล่าเรียบร้อยพร้อมดักแชทเรียบร้อย
โอเค
แล้วก็หมดเวลาก็คือพรุ่งนี้บ่ายสามต่อวันที่ยี่สิบเดือนเก้า
ห้าหกสองสเต็กห้าใช่ไหม
ไอ้เหี้ยจากเด็กแม่งจากจากวัยรุ่นที่หางาน เริ่มเริ่มจากปล้นแรกๆ ตอนนี้แม่งมีคนมาจ่ายเงินให้เราไม่ปล้นแล้ววะเออตัวไอ้บอกนี่มันก็โตขึ้นนะเนี่ย จากเริ่มจากขายยาให้แก๊งเว้ยบูไซย่าเอาสองจับยาเลิกจับยา
บางถ้ากลัวมอไซค์ไปขายจุดสิบนี้เขาจะยิงกูวะ
ยิงเลย
ยิงครับ ยิงเลย
เลยเหรอ
ยิงเลยครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับพี่บังก็คือเรื่องเรื่องระยะเวลาถ้าเขาจ่ายเงินผมเป็นคนจัดการ แล้วก็เป็นคนพิมพ์หาเขาเองว่าหมดเวลาเมื่อไหร่อะไรยังไง ส่วนเรื่องรายชื่อกับดาร์แชทก็ให้พี่เซล่าเป็นคนจัดการไปโอเคไหมครับพี่
ได้ได้
โหดเกินโหดเกิน
เดี๋ยวไปนี่ก่อนพี่ออกไปเนี่ยไปเล่นวอลโลก่อนเดี๋ยวไปเล่นเทนนิสกัน
เข้ามาเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่เอาเอาก่อให้น้องทีนะ
ได้ได้
พี่ไปเล่นวาโลเหรอ
โอเคครับ
เออ
เออไอตีมมันขอรหัสพี่ไปแล้วพี่บังไม่ต้องเก็บผมใช้
โอเคโอเคพี่ไปป่ะ
ถามไปก่อน
ไปครับ
ไอ้ทาม
พี่ไปครับ
ไปเลยไปเจอ
ทำไปก่อนลุง
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise.